ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ อันตอนเช้าเด้อครับ มื้อนี้บักหล้าตื่นแต่เช้า เพราะว่าบักหล้าสิต้มปลาไปสู่อีแม่กินนะครับ นี่ครับ เมื่อคืนนี้ไปหว่านแหมา ฝนตกแฮงครับ พ่อๆ แม่ๆ มื้อนี้บักหล้าก็ได้ไปงมหอยมานำครับ หว่านแหได้บักหอยใหญ่ หน่วยใหญ่เติบอยู่ครับ พ่อๆ แม่ๆ แล้วก็อีปูตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดกับข้าวเลยครับ มื้อนี้บรรยากาศทุ่งนาครับ นอนนาครับ เดี๋ยวบักหล้าสิพาไปล้างก่อนครับ ล้างออกดีๆ ครับ ล้างขี้ดินออกดีๆ มันก็อาจสิมืดจักหน่อยเด้อครับ เพราะว่าแม่ เพราะว่าบักหล้าก็บ่ได้ไต้ไฟครับ แผงโซลาร์เซลล์บักหล้าบ่ได้เปิด นี่ครับ อาจสิบ่ถนัดจักหน่อยเด้อครับ พ่อๆ แม่ เดี๋ยวเราล้างใบบักกูดกับข่าไปใส่หม้อกัน แล้วเราสิมาเฮ็ดปลากันเลยนะครับ ไปเลยครับ ก็นี่ครับพ่อๆ แม่ บักหล้าก็ได้สับส่วนผสมแล้วเด้อครับ บักหล้าก็สิเอาใส่หม้อเด้อบัดนี้พ่อๆ แม่ นี่ครับ หม้อเดือดแล้วครับ ใส่ไปเลยครับ เพื่อความหอมครับ แซ่บๆ ครับ แล้วก็ใส่บักขามเปียกครับ พ่อๆ แม่ สูตรนี้บ่ใส่ส้มนะครับ ใส่พอให้กินส้มๆ จักหน่อยเนาะพ่อๆ แม่ ต้มส้มครับ เมื่อคืนนี้บักหล้าไปตึกแหมา นี่ครับ บ่ใส่หลาย เดี๋ยวมันดำครับ แต่แม่ลาวบ่มักกันเลยกินดำเนาะ พ่อๆ แม่ๆ ก็เลยได้เฮ็ดบ่ได้ดำปานใดครับ เดี๋ยวบักหล้าสิพาไปเฮ็ดปลาต่อเลยครับบัดนี้ นี่ครับ ใกล้สิแจ้งแล้วครับ พ่อๆ แม่ นี่ครับ หมอกลง หมอกหนาหลายครับ พ่อๆ แม่ บักหล้าก็เป็นหวัด ไปตากฝนนั่นหลายครับเมื่อคืนนี้ ซั่นเดี๋ยวบักหล้าขอเฮ็ดปลาต่อก่อนเด้อครับ นี่ครับ บักหล้าก็ได้เอาอีปูมาพร้อมครับ เดี๋ยวเราไปใส่หม้อเลยครับ พ่อๆ แม่ นี่ครับ จัดไปเลยครับ ใส่ปูไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ต้มแซ่บๆ เนาะ พ่อๆ แม่ๆ นี่ครับ ใส่หัวปลาไป นี่ครับ นี่ครับ หน้าตาก็จะเป็นจั่งซี้ครับ เดี๋ยวรอให้สุกก่อนครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะครับ พ่อๆ แม่ๆ บักหล้าก็ได้ตื่นแต่เช้าครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนตี 5 หมอกลงครับ หมอกหนาแฮงครับ พ่อๆ แม่ๆ เบิ่งข้าวกล้าบักหล้าเพิ่งหว่านมื้อวานนี้ นู่นครับ น้ำท่วมเบิดแล้ว พ่อๆ แม่ๆ เอ้ย นี่ครับ เฮาก็อยู่ไปตามนี่นะครับ นอนท่งไฮ่ท่งนา ตื่นแต่เช้ามาเฮ็ดแนวกินเข้าไปสู่อีพ่ออีแม่ครับ บักหล้าก็เฮ็ดเข้าไปสู่อีแม่ เพราะว่าพ่อลาวก็บ่อยู่แล้วเนาะครับ ลาวก็เสียไปได้ 3 ปีแล้วล่ะครับ เลยหาสู่กันกินเนาะครับ เนี่ยครับ ต้มแซ่บๆ เนาะ พ่อๆ แม่ๆ จั่งซั้นบักหล้าก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็บ่มีหยังหลาย คลิปนี้ก็ฝากพ่อๆ แม่ๆ กดไลค์กดแชร์เนาะครับ เพราะว่าบักหล้าก็เพิ่งได้มาลงคลิปอีกครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ